ป้าป๋าไปดู ATX ไหมมันอยู่ข้างนอกอ่ะป้าป๋าตามหนูมาข้างหลัง
อยู่ไหน โอเค
ป้าป๋าไปดู ATX ไหม
โอเค ใส่กล่องก่อน โอ้ช้าจัง ใส่กล่องช้า
ก็วิ่งดิ ย่อง
มันคืออะไรนะ
ย่องย่อง
ไม่ใช่ ไปดูเลยนะ
ดู ATX
เอติกเอกแปลว่า
มันต้องอยู่ที่นี้
ไข่ใช่ไหม
ใช่มันคือ ATX คือพวกแบบ ที่เราตามหาได้ นี่ออกนอกเส้นได้ไม่เป็นไร
เอานอกเส้น เฮ้ย ตกใจ นก
มาทางนี้มันจะใช้อะไรด้วยตรงนู้นอีก มันโคตรนานเลยวะ มันเป็นช้าเป็นเต่าเลย สปีดรัน แซงมาบาดเดียว
เงี้ยว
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 ตกลงวิ่งแข่งกันใช่ไหม
เงี้ยว
ไง
เงี้ยว
อะไรมันคืออะไรเนี่ย
เราออกนอกเส้นได้ป่ะป๋า
มันมีสะพานตรงนี้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ป่ะป๋า มันมี ATX ด้วย
เราตกลงไปด้วยนะ
ได้ไม่อื้อแหละ
อื้อด้วยกระต่ายไง
ไม่อื้อไม่อื้อได้ ไม่อื้อ
เรามาดูอะไรเนี่ย
ATX ไง
เฮ้ย ตกใจ โอ้ยหัวใจแทบวาย
เห็น ATX ไหม
ไหนล่ะ
ก็อยู่ข้างล่างไง
มีแต่พระอาทิตย์ ไปไหน
ก็ลงข้างล่างมันไม่อื้อ
เอ้า เรามาดูอะไรกันเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ มันคือแม่น้ำเหรอ
นี่เห็นเพื่อนไหม
อาติเอก เอติเอกเพื่อนเหรอ
ป้าป๋าเห็นเพื่อนไหม
Wow. เข้าไปได้
ไม่ได้ มันมีกระจกอยู่เห็นไหมเห็นเพื่อนไหม
อ้าว เห็น
เพื่อนเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ใช่ มันลงไปได้ไง เขาไปเข้าไปได้ไง
ป้าป๋า
เฮ้ย มีคนยืนอยู่ตรงเนี้ย ใช่คนไหมเนี่ย ยนต์เหรอ นกเหรอ ใช่นกวะ มีชื่อด้วย
ป้าป๋าแล้ววงกลมคืออะไรอ่ะ
เอ้า แล้วเพื่อนมัน อยู่กันทำอะไร
ป้าป๋าวงกลมมันคืออะไรนะวง
องค์กลมไหน ไม่รู้เหมือนกัน
สีขาวสีเหลืองด้วย ป้าป๋าลากอด ATS หมด
เอ้า เอหมดคือ
ก็ตายไง
<laughs> ลาก่อน SGA ของฉัน
เจ้าเกิด
ออก
อีกแล้ว
ทำไมเนี่ย ให้ป้าออกทำไม
ก็แต่กดตรงนั้นไง
เอ้า ชนเพื่อนล้มเลย
ป้าป๋าอยู่ไหนพร้อม
ไม่ใช่อยู่คนละด่านเหรอ
ป้าป๋าอยู่ไหน
อยู่คนละด่านเปล่า ขึ้นรถได้ไงขึ้นรถเงี้ย
ดูคนละลานออกใหม่ ป้าป๋าเราดูคนละลาน เออป้าป๋า
ก็เข้าตามป้าป๋ามาไง
ไอ เป็ด ป้าป๋า
มาแล้วนะเจอแล้วนะ
โอเค
เอาไงเราจะไปไหนต่อเนี่ย ต้องขึ้นรถใช่ไหม
รอหนูด้วย รอหนู
ขึ้นรถอ่ะ อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน
ก็หนูมาแล้ว
ขึ้นนะ โดดขึ้นใช่ไหมโดดยังไงขึ้นยังไงเต็มเหรอ อ้าวคนเต็มไงเนี่ยโอ้ตายแหละ เฮ้ยขึ้นได้แล้วป้าป๋าขึ้นได้แล้ว เฮ้ยป้าป๋าไปแล้วออกไปด้วยเหมือนกันเนี่ย ไปเที่ยวในสนามโอเค
จัดไปอีก
มันต้องมีไอ้ด้วยเหรอ
จัดไปไง
จัดไปครับอย่างนี้ดิ
หนูเล่นชั้นที่สองแบบหนูไม่รู้ว่า ฮัท เป็นโบเฟนชั้นที่สองมันแบบมีหน้าโทแล้วก็มีบ้านนะแล้วก็ มีหญ้าหนูไม่รู้ว่ามันคือเรนโบว์เฟนชั้นที่สองไหม แต่ว่าไม่ใช่
ไม่รู้นะ กำลังรอผู้เล่นอีกหนึ่งคน เกมเริ่มแล้ว
ไอ้เปลือกเริ่มแล้ว
ตั้งค่า ไฟฉายคุณภาพสูง
ย่องเด็กย่องเด็กย่อง
ใช่
ย่องเด็กย่องเด็กย่องย่องย่องฮะ
เอ้ย อ๋อ เข้าใจแล้วนี่คือการติดตั้ง เรามีแค่กล่องใบเดียวร้านค้าเราไม่มีกระต่าย
ป้าป๋า
โอเคครับ
ย่องย่องยิงย่องยิงย่องอู้
อุ้ย มีอุบัติเหตุ ทำไงดี เกิดอะไรขึ้น
เอา
เอ้าเพื่อนโดนลาก
ทำไมเพื่อนโดนลากไปทางนู้น
เอ้ยเพื่อนโดนลากไปแล้ว
ทำไมเพื่อนโดนลากไปรถ ไม่เกมมันบั๊กเหรอเนี่ย ไม่
ยินดีต้อนรับฉันต้องการคุณให้ช่วยอ๋อเราต้องไปช่วยผู้หญิงคนเมื่อกี้ใช่หรือไม่
ใช่หรอกไอ้เปลือก
ต้องใช่ได้
ไม่ใช่
เราต้องการคนช่วยนะ
ไอ้
บล็อกของฉัน ฉันตกลงมาอ๋อ
วายนี่คือตัวอะไร
หาพวกมันระวังมันกับ
มันคือไอ้ตาแดงนะมันคือ
โชคดี
ถ้าตอนนี้ไอบูมมาฆ่าเรานะเรนโบว์เป็น
วางมันกลับ
กล่อง
ก็งงอยู่นะ
มดกล่องเลย
ใครเข้าใจมั่งยกมือขึ้น เฮ้ยเราไปทางไหนลูกลูกอยู่ทางไหนวะ
หนูอยู่
เอาลูกจะคานทำไม
ป้าป๋ามุดกล่องหนูกลัว
กลัวอะไรมากับป๊าป๋าเลย
ไอตามมา
ป๊าป๋าพาไป อันนี้ทำอะไรกันอยู่ เดี๋ยวสิ
ทำไมเสียงป้าป๋ามุดกล่องไง
กลัวอะไรเล่ามา มันมีอะไรหรอก เห็นมีอะไรเลย
ป้าป๋าหนูบอกว่าห้ามยิงเสียงมุดกล่องไง
เห็นมีอะไรเลย
ก็ได้ยินเสียงหนูได้ยินเสียงไอ้วาแล้วมุดกล่อง
โอเคโอเคมุดกล่อง
ระวังเด็ก
เห็นมีแต่เพื่อนโผล่ไปโผล่มา
ก็ควร ไม่ได้เสียงมุดกล่องเลย
เสียงมุดกล่องอะไร
เฮ้ยเพื่อนตาย
มันเพิ่งอยู่ข้างหน้าประตูยังไม่มีหรอก
พี่หาเพื่อนป้าป๋าเพื่อนตาย
เพื่อนตายแล้วเหรอ เร็วๆ
ไอ้เสียงนม
ซ่อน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  เฮ้ยมันปิดประตูดังไปหน่อย
ยังไม่หาเจอกล่องเลย หนูเป็นภาระป่าหนูเป็นภาระ
เป็นภาระคืออะไร
หากล่องไม่เจอภาระเลย
ภาระคืออะไร
พวกเราหา
เป็นภาระเออ
เอ๊ะทำไมของเพื่อนก็เทมีลาย โดดัส จ้ะ
อะไรอ่ะ
ป้าป๋าหนูกลัวแล้ว
เกมจอยอะไรอ่ะเกมจอยคืออะไร
ยังจอย
โปรด้วย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเสียงได้ยินเสียง เฮ้ย เฮ้ยซ่อนดิเฮ้ยเสียงวูบเลย เฮ้ยเสียงใครร้อง รู้สึกคนจะเยอะไม่น่ากลัวเลย
แต่ว่ามีป้าป๋าโง่อยู่
คนเยอะเกิน อ้าว คนเยอะไปไหนเนี่ย รู้สึกจะเป็น ที่ที่ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
โซลาบู
เรามาหาอะไรบอกหน่อยได้ไหม
ต้องหา
บอกหน่อยได้ไหม
ป้าป๋าหนูได้สลัดสีเหลี่ยม
อะไรนะ
เหลี่ยมอ่ะ โอ้มีคนโดนกิน มุดกล่องเลย
เรามาหาอะไรเนาะเราไม่เข้าใจ
บล็อกไง
บอกเดี๋ยวหาอะไรดี
บล็อกไงก็มุดกล่องเลย พ่ออยู่ไหนเราหลงทางกันแล้ว
อ๋อ เราไปทางไหนทางนั้นแหละ
โอเคเราไปทาง
ค้นหาบล็อกและพาพวกเขากลับไปที่โรงละคร ทำตามลูกศรโอเค
โอเคไอหัวดำ พ่อจ๋า
ไปต่อ
หนูคิดว่า
เดี๋ยว
เรนโบว์เป็นเจ้าที่หนึ่งหนูเล่นตายไออูแอแอตายตายดี
ไม่ต้องกลัว อยู่ข้างหลังป้าป๋า ไม่ต้องกลัว
เอ้ยเหมือนรถไฟเลย
ได้ยินอะไรได้ยินอะไร
ป้าป๋ามีเพื่อนตายอีกแล้ว
เดี๋ยวไปทางไหนเนี่ยทางนี้นี่หว่า
ป้าป๋า เพื่อนตาย
เหรอ
ใช่ถ้ามันมีชื่อก็เพื่อนตาย
อ๋อ
ยังไม่ตายโอ้ยเหลือเท่านี้แล้ว1 2 3
ไม่ต้องกลัว
5 6
เดี๋ยวไปทางไหนลูกศรนี่นะ
แม่เอ้ยป้าป๋าเหลือ8
เดี๋ยวไปให้ลูกศรบ้าง
คน
เฮ้ยทำไมเป็นเงี้ย ขอบคุณ
เราเป็นพลังสองคนเลย
เราเป็นภาระทั้งคู่ใช่ไหม คือไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โอ้ยไอเขียวมาแล้วไอเขียวมาแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไอเขียวมาแล้ว
เฮ้ย
ไอเขียวมาแล้ว
กบเหรอ
ไอเขียว ไอเขียวมันมองเห็นแล้วมันถ้าเรามุดกล่องแหละเราเดินไปหาไอเขียวไอเขียวจับกิน
ไปซักพักไปพักซัก
ไอเขียวมันมองเห็นนะป้าป๋าห้ามเรามุดกล่องแล้วอ่ะไอเขียว
โอเค ตายไป6 คน
ห้ามเรามุดกล่องแล้วเดินไปหาไอเขียวเรา ตาย
เหรอห้ามเดินหา
เราต้องเดินหนีอย่างเดียวเขียวมันช้า
โอเค เอาป้าป่าอยู่ไหนวะ
เขาบอกว่าไอเขียวมันมองไม่เห็น
อ๋อป้าป่าอยู่นี่
บอกว่าไอเขียวมันมองไม่เห็นไง
เรา ไปยังไงต่อเนี่ย
0.0 เรานอนบนกล่อง
อุ้ยใครตดใครตด
ไม่ใช่ไก่ตดไก่ปี้
เสียงเหมือนกิ่งตื่นแล้ว ฉันคิดว่าเขารู้ว่าเขาคุณอยู่ในนั้น ไม่ต้องกังวลกับเขาหรอก เขาจะจับคุณเป็นอะไรก็ทั้งไม่เห็นคุณ โอเค เขาจะจับเรายังไงถ้าไม่เห็นเรา
เห็นติมันเรามุดกล่องแล้วอะเดินไปหาไอ้เขียวเขียวจับกินนะหนูอยู่ในทู
โอเค
บแล้วอะ
ดูใน YouTube โอเค เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร
มาอยู่
โอ้ เห็นแล้ว
กูตาย
อ่ะ ตายทำไมอ่ะ
กูตาย
ก็วิ่งมาดิ เออ
ว่าแต่
เอ้ย เอ้ย ไม่เห็น เห็นเปล่า ไม่ตาย
ไอเด็ก
<laughs> รอดเฉย โอ้ยใจหายแวบเลย
ป๋าหนู ออกแม่งเลย
เอามาไหน ลุยต่อดิ กลัวอะไร
หนูต่อยเด็กกูถ้าป๋าระวังไอ้เขียวแน่นอนหนูออกคนเดียวแหละ
ออกทำไมอ่ะ โอ้ ใจไม่ถึงอ่ะ
ตาหนึ่งแล้วก็ออก ป้าป๋าอยู่คนเดียวนะ
โอ้ใจไม่ถึงเลยอ่ะโอ้โห ป๊าป๋าอยู่ทั้งคน
ก็หนูกลัว
กลัวอะไรล่ะ
ก็คนมันกลัว
ใจไม่ถึงอ่ะ
เต็มถึงตาคาที่แล้วป้าป๋า
ไม่เห็นตายเลยขนาดอยู่ตอนหน้านั้นอ่ะยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ป้าป๋าไอเขียวมันมองห้ามเรามุดกล่องอ่ะ ไอเขียวจับเขียว
ไม่เห็นบอกแล้วไม่เห็น
เห็น
ไม่เห็น
เห็น ป้าป๋าลองดู YouTube APA ไปไหนนะพี่ไปไหนนะ
เอ้ยทางขึ้นอยู่ไหนเนาะ
พี่อยู่ไหนเนาะพี่อยู่ไหนอะ ไม่ได้ เลยป้าป๋า
จึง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 เดี๋ยวทางนี้ไปไม่ได้ทางนี้ไปได้ ทางนี้ไปได้ทางนี้ไปได้ทางนี้ไปได้เจอละลูกศร เฮ้ย เจอละไอ้เขียวมาละ มันเขียวตรงไหนเนี่ยน้ำเงินชัดๆเห็นป่ะ
ป้าป๋าดูนะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ดูนะดูนะป้าป๋ามันจับกิน
ต่อมา
ป้าป๋า ป้าป๋าดูดู ดูนะ ดูนะ นี่
ไม่ใช่อันนั้นมันทำเฉยๆ
มันกินเข้าไปเลยนะไอ้เขียวอ่ะ ไอ้เขียวมันกินเข้าไปนะถ้าเรามุดกล่องอ่ะไอ้เขียวมันกินเข้าไป
ไม่เห็นน่ากลัวเลย สิวๆเนี่ย เดี๋ยวไปทางไหนดีวะ
ป้าป๋าระวังไอ้เขียวด้วยนะ
ไม่กลัวเพราะป๋ามีปะ
ไอ้เขียวมันจับ เอา
เดี๋ยวมันไปทางไหนได้
เกตไปเลยเอาเกตไปเลยเอาเกตไปเลย
คือ มาเดินย่องย่องทำไม
ไอ้เขียวมันจับกินห้ามเรามุดกล่อง
ไอ้ยะไม่เห็นหรอกจ้าเราไปทางนี้
ห้ามเราเสียงจู้จูแหละห้ามเราเสียงจู้จูไอ้เขียวอ่ะ
จู่ๆหาอาหารกลับไปที่โรงละคร
ห้ามได้เสียง ป้าป๋า
ตามลูกศรสีฟ้า
ป้าป๋าห้ามได้เสียงจู้จูคือไอ้เขียวนะ
เฮ้ยลูกศรชี้มาอย่างนี้
ถ้าได้เสียงไอ้เขียวก็
ลูกศรชี้ทางนี้ แล้วเราก็จะไปทางไหน เดี๋ยวลูกศรชี้ทางไหน เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย
ไอ้เขียว
เหรอ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
ห้ามเป็น ไอ้เขียวมันเดินอย่างนี้
เฮ้ยเสียงอยู่ไหนล่ะเฮ้ย
อุ้ยจุก
คืออะไร บวก75
เก่งอะไรวะ ไอ้เขียวมันจับกินนะห้ามเราอ่ะ
นี่เหรออาหาร อ๋อ โอเคเข้าใจละ นั่นมัน เซอร์ไพรส์ ทิ้งท่ามไป บางทีเขาอาจได้กินอาหาร อ้าวป้าป๋ารอด
เพราะว่าคนเดียวอยู่คนเดียวไปเลย
สุดยอดไหมล่ะเหลือ3คนตอนเนี้ย
โอเค
ดูสิว่าใครจะรอด
ป้าป๋าคนเดียวเหลือไอ้โก
3คนเราใครจะรอ
ป้าป๋า
ด
ตอนนี้มันมีไอ้ส้มนั่นน่ะ
3คนเราใครจะรอด
ป้าป๋าอ้ำเห็น ไอ้สีส้มส้ม ยักยักยักอ่ะคือไอ้ส้มมันจะมากินเรา
โอเค
เราต้องมุดกล่อง
โอเคคืน
ถ้าเรา
นี้เมื่อคืนนี้อะไร หลังจากคุณแก้ไขเครื่องจักรของฉัน ฉันจะให้คุณเห็นว่าทำไม ทำไมช่องโหว่จึงเริ่มรั่ว สรุปว่าเราต้องทำอะไรกันเอ่ย อ่ะเหลือ4คนเหลือ4คนอ่ะ อ่ะ อีเลอร์
อีเด้อสมน้ำหน้า
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ ตายแล้ว ตายแบบยังไม่รู้เรื่องเลย
สมหน้าหน้าไอ้ เป็ด
เออเลอซะงั้น อยากจะร้องไห้เล่นไม่จบเกมเลย อ้าวงานงอกคราวเนี่ย